สวัสดีครับ พบกับผม BossAndre วันนี้จะไม่ได้มาเล่าหรือแนะนำอะไรเกี่ยวกับเกมนะ แต่จะมาเล่าถึงเหตุการณ์ที่ทำให้ผมเกือบตาย แล้วก็ผมก็จะจำได้ไม่มีวันลืมมันอย่างแน่นอน แต่ก่อนอื่นนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเนี่ยเคยสงสัยกันบ้างไหมว่า คนที่กำลังจะตายอย่างเงี้ย ที่แบบไม่ใช่ป่วยตายอะ แบบที่กำลังจะโดนอุบัติเหตุข้างหน้าอย่างเงี้ย เขารู้สึกยังไงกัน เขาคิดอะไรก่อนที่จะประสบอุบัติเหตุตรงนั้น เดี๋ยวทุกคนมารอฟังกันว่าผมคิดยังไง ถ้าผมเล่าติดขัดอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เริ่มแล้วนะ โดยไอเหตุการณ์เนี้ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผมเมื่อปีที่แล้วนะ ปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนผมจะบวชประมาณหนึ่งเดือน ช่วงเดียวกับข่าวดาราท่านหนึ่งเลย ที่บ้านผมเนี่ยเขาจะทำรับเหมา ช่วงนั้นผมว่างงานก็เลยช่วยที่บ้านผม ช่วยอะไรก็ได้ที่พอทำได้นะ โดยปกติแล้วเนี่ยบางครั้งอ่ะผมจะเอารถไถไปส่งตามงานต่างๆที่เขาต้องทำส่งให้คนงานนะเนาะ แล้วก็ผมวันนั้นเนี่ยต้องเอารถไถเนี่ยไปส่งที่อ่างอ่างหนึ่ง เพราะว่าเขาจะสร้างเขื่อนมั้งหรืออะไรสักอย่างอ่ะ แต่เอารถไปส่งเฉยๆนะ ผมไม่ได้เป็นคนขับเกตหรือว่าอะไร เพราะผมก็ไม่ได้ขับเก่งอะไรขนาดนั้น แล้วผมเนี่ยเป็นคนที่ติดหูฟัง และปกติเวลาขับรถไถไปส่งที่นั่นที่เนี่ย ผมก็จะใส่หูฟังไปด้วย แล้วก็ไม่พอนะ ผมดันขับเร็วอีก คราวเนี้ยวันนั้นผมก็ขับไปส่งเนาะ ผมก็ขับไปเรื่อยๆ ขับประมาณไปถึงครึ่งทางละ ซึ่งทางเนี่ยมันจะเป็นทางลูกรัง อันนี้เป็นความโชคดีเลยที่มันเป็นทางดินและทางลูกรัง แล้วคราวเนี้ยมันก็มีดินแบบก้อนใหญ่อยู่เนาะ แต่มันอยู่ข้างๆนะ มันอยู่ข้างๆถนนเลย ผมอะดันขับไว หลบไม่ทัน ผมเลยชนเข้าเต็มๆเลย ตัวผมเนี่ยเด้งออกกระแทกกับพื้น และช่วงจังหวะที่ผมเด้ง เด้งลงมานอนข้างล่างเนี่ย ผมหันไปมองข้างๆ แม่งเอ้ย รถไถไม่ดับ รถไถไม่ดับแล้วทำไงอะ มันก็วิ่งแบบผ่านท้องผมไปเลย วินาทีนั้นผมคิด คิดอยู่อย่างเดียว กูตายแน่ๆ แต่โชคดีนะใบเกตอะ มันยกสูง แล้วผมก็ไม่ได้ใส่แบบใบไถใบอะไรอย่างงี้ไว้ เลยผมไม่เป็นอะไรเลย แทบไม่มีแผลเลยในตัวผม อาจจะมีถลอกนิดๆหน่อยๆ แต่รถไถอะ ผมงงเหมือนกันว่าผมรอดมาได้ยังไง ล้อมันอะทับท้องผมเต็มๆเลยนะ แต่ผมยังลุกขึ้นได้นะ ณ ช่วงนั้นน่ะ แต่มันชาไปทั้งตัวเลยเว้ย และผมพยายามจะวิ่งไปดับรถไถ เพราะมันจะตก ตกข้างทางตกเขาละ โชคดีมันยังมีคนแถวนั้นอยู่ คือเขาน่าจะขับไปสวนเขาแหละ เขาก็ให้ผมบอกว่า นอน ให้ผมนอนลงเลย แล้วก็มีลุงคนนึง เขาขับรถไถเป็นพอดี เขาเลยไปวิ่งดับรถไถให้ ถือว่าโชคดีนะ ปกติถนนเส้นนั้นน่ะ มันไม่ค่อยมีใครผ่านนะ นานๆทีจะมีคนผ่านเข้าไปแบบเข้าไปในสวนเข้าไปอะไรในอย่างเงี้ยของเขา คราวเนี้ย พอผมลงนอนแล้วนะ บอกเลยว่าลุกไม่ไหวละ ผมเลยหยิบโทรศัพท์เนาะ โทรหาที่บ้านก่อนเลย บอกว่ารถไถทับ จากนั้นทางครอบครัวผมก็ไปติดต่ออะไรยังไงเนี่ย อันนี้ผมไม่เล่านะ ผมขอข้ามไปแล้วกัน จากนั้นก็มีรถกู้ภัย ได้ยินเสียงมาแต่ไกลเลย วอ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  เขาก็ ยกผมใส่เปเนาะ เออ ลืมบอกไป ไอ้จังหวะที่รถไถทับผมเนี่ย ผม ผมขี้แตกเลยนะ คือออก น่าจะออกมาหมดเลยอะ เออ ณ จังหวะนั้นที่ล้อทับเนี่ย เนี่ยผมพูดย้ำอยู่เสมอจังหวะที่ล้อทับเนี่ย ไม่รู้ว่ามันรอดมาได้ยังไง จากนั้นนะครับ เขาก็เอาผมไปที่โรงพยาบาลของอำเภอ ก็มีการตรวจโควิดอะไรต่างๆนี่แหละ แต่สรุปแล้วเนี่ย ทางอำเภอเนี่ยน่าจะช่วยอะไรผมไม่ได้เนาะ เขาก็เลย เอาผมเนี่ยขึ้นรถโรงพยาบาลไปส่งที่โรงพยาบาลในตัวเมือง เพราะต้องอาจจะไปเอ็กซเรย์หรืออะไรต่างๆว่าผมเป็นอะไรที่หนักกว่านี้ไหม แล้วก็นี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะที่ผมนอนในรถโรงพยาบาลเลย เป็นครั้งแรกที่ผมนอนในรถโรงพยาบาล แต่ แต่ก็ขอให้มันเป็นครั้งเดียวแล้วกันอย่าให้มีอีกเลย <laughs> ไม่เอาละ และพอมาในโรงพยาบาลตัวจังหวัดเนี่ย เขาก็ตรวจโควิดผมอีกรอบเหมือนเดิม บอกเลยเจ็บจมูกไปหมดเลยครับ แต่ก็เข้าใจแหละว่ามันเป็นมาตรการของเขาเนาะ แล้วก็จำไม่ได้แล้วว่ารออะไรอีกสักพักเนี่ย เขาก็เข็นผมไปเอ็กซเรย์ ด้วยการฉีดสีก่อน เพื่อจะได้รู้ว่าตรงไหนในร่างกายเราเนี่ยรั่ว ตอนที่ฉีดสีเนี่ยบอกเลยว่ามันจะร้อนไปตามเส้นเลือดทั้งตัวเลย มัน มันรู้สึกแปลกๆเหมือนกัน คราวเนี้ย เขาเอ็กซเรย์ผมแล้วใช่ไหม ผมก็ได้ยินเลย ได้ยินเขาคุยกับครอบครัวผมนะว่าต้องผ่าตัด ถ้ามาช้ากว่านี้อีกสัก สองสาม ชั่วโมงเนี่ย ผมอาจจะ ช็อกตายก็ได้ ก็มันก็จำเป็นนะเนาะว่าต้องผ่าตัด พอผมได้ยินครั้งแรกนะ ผม ผมตกใจเลยนะ เอ้า กูต้องผ่าตัดเลยเหรอ เพราะว่าณตอนนั้นน่ะ มันยังชาๆหลังชาท้องชาอะไรไปหมดเลย แล้วก็ ไม่ค่อยได้เจ็บ แล้วก็ร่างกายเนี่ยมัน ถลอกนิดหน่อยจริงๆแทบไม่เป็นอะไรเลยครับ จากนั้นเขาก็เข็นผมเนาะไปเจาะเลือด เจาะเลือดอันเนี้ยทรมานมาก ปกติเขาจะเจาะที่ข้อพับแขนใช่ไหม อันเนี้ยผมงงกับหมอมากเลย ไม่รู้เลือดผม ไม่มีหรือว่าตัวผมซีดก็ไม่รู้นะ ณ ตอนนั้น เขาเจาะกลางแขนผมเลย ก็ ก็ต้องบอกเลยว่าเจ็บ เจ็บมากๆ เจ็บเหมือนเอาอะไรมาแทงอะ กลางแขนอะ แล้วมันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ใส่สายฉี่ อืม อันเนี้ยบอกเลยว่าเจ็บมาก มันจะเป็นสายยางขนาดพอๆกับหลอดดูดกาแฟครับ แต่ต้องใส่เข้าไปที่รูไอ้นั่นน่ะ ผมบอกเลยตอนจังหวะที่ใส่เข้ามานะ ผมดิ้นพล่านเลย หมอกับพยาบาลก็บอกนะว่าอย่าดิ้นอย่าดิ้น แต่ทำยังไงอะ คนมันเจ็บอะ มัน มันเจ็บมากจริงๆนะ หลังจากนั้น เขาก็เข็นผมไปที่ห้องผ่าตัด ก็จะมีป่องอะไรไม่รู้สักอย่างอะ เขาให้ผมดม และผมก็หลับไปเลยครับ แล้วก็หลับไปเนี่ย หลับไปหลายชั่วโมงเลยนะ ตื่นมาก็พร้อมกับสายระยงระยางเต็มตัวเลย แล้วผมก็งัวเงียมาก มีทั้งแบบสายน้ำเกลือ สายอะไรไม่รู้ เต็มไปหมด แล้วก็สายที่ยัดใส่รูจมูกเลยนะ เข้าไปลึกมากๆ น่าจะถึงคอเลยมั้ง และที่ผมตกใจเลยคือ เขาเจาะปอดผมด้วย ไอ้ข้างๆอ่ะ ตรงซี่โครง ที่ต้องเจาะเนี่ย ผมได้ยินมาว่าพอซี่โครงผมหัก มันหักแล้วมันไปทิ่มปอดนิดนึง ทำให้มันมีเลือดออกในปอด เขาต้องเจาะเพื่อระบายเลือดออกนะครับ คราวเนี้ย แล้วผมก็รู้อีก ม้ามอ่ะ มันไม่ได้แค่รั่ว ม้ามฉีกเลย สรุปคือเขาก็ต้องเอาม้ามผมทั้งก้อนอ่ะ ออกไปเลย ผมไม่มีม้ามแล้วนะครับ อาการนะ จะบอกว่าช่วง สองสาม วันแรกที่นอนอ่ะ มันทรมานมาก เพราะมันเป็นห้องรวมเนาะ และตอนนั้นมันยังไม่มีห้องพิเศษว่างนะครับ แล้วก็ประมาณคืนที่สอง มีคนประสบอุบัติเหตุมานอนตรงข้ามผมเลย เมาด้วย อันเนี้ย ถ้า ถ้าลุกขึ้นไปได้นี่อยากเตะมากเลย ร้องอะไรไม่รู้ทั้งคืน ร้องทั้งคืนเลยนะ ไม่ได้หลับไม่ได้นอน แล้วก็สรุปวันต่อมาเขาก็เอามันออกไปนะครับ และก็แจ็คพอต มันเป็นโควิด ผมก็แบบแม่งเอ้ย ทั้งหมอทั้งพยาบาล ญาติคนไข้อะไรได้ยินนะ สะดุ้งกันหมดเลย รบกวนคนอื่นไม่พอนะ เอาเชื้อมาปล่อยในโรงพยาบาลอีก แต่ก็โชคดีนะที่ญาติผมกับผมเนี่ย ไม่ ไม่มีใครติดโควิดนะครับ ที่โรงพยาบาล แต่ก็มีบางคนนะ ที่ติดที่นอนใกล้ๆ ใกล้ๆ ไอ้ ไอ้นั่นน่ะ ติด แล้วก็ต่อมาผมจะเล่านะว่าทุกวันเนี่ย กิจวัตรประจำวันมันเนี่ย ต้องเจออะไรบ้าง อย่างแรกคือ เขาต้องเอาแอลกอฮอล์มาเช็ดไอ้นั่นผม <laughs> เพราะใส่สายฉี่อยู่เนาะ และก็ต้องมีคนเอาฉี่ผมไปทิ้งทุกๆวัน เออ และใส่สายฉี่เนี่ย จะบอกว่าเรา เราไม่ปวดฉี่เลยนะ มันจะออกมาของมันเองเลย ไหลออกมาเลยโดยที่เราไม่ต้องอั้น ไม่ต้องเบ่ง ไม่ต้องอะไร มันไหลออกมาเองเลยครับ แล้วก็มีพยาบาลมาเติมน้ำเกลือทุกวัน มาคอย อ่า เช็ดแผล เช็ดอะไรผมทุกวัน แต่ตอนเนี้ยยังกินอะไรไม่ได้นะ ก็เลยต้องให้น้ำเกลือทุกวัน หมอบอกว่ารอให้ปวดขี้ ขี้ก่อนตดก่อนอะไรเงี้ย ถึงจะกินได้ เพราะว่าตอนเนี้ยท้องมันอะยังไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ ตอนที่เขาทำแผลเนี่ย ผมตกใจมากเลยนะ ผมคิดว่าแผลผ่าผมเนี่ย น่าจะเป็นด้าย หรือไม่ก็ไหมละลายอะไรสักอย่าง เปิดออกมา มันเป็นแม็กเว้ย คือผมตก ผมคิดไปถึงตอนที่แบบ ตอนที่เขาต้องดึงออกอะ ว่าโอ้โห ตายห่า แล้วถ้าตอนดึงนี่มันจะเจ็บขนาดไหนวะ เพราะมันเป็นแม็กกับคุณ คุณดูจากรูปก็ได้ว่ามัน มันน่ากลัวนะ ผมหน้าซึมเลยตอนที่ผมเห็นครั้งแรกนะ แล้วก็ทุกครั้งที่เวลาผมดิ้นเนี่ย มันจะมีอาการเจ็บที่ปอด มันจะเจ็บแบบสะดุ้งสะดุ้งอะ ผมคิดว่าสายที่เขาทิ่มไปในปอดผมอะ น่าจะแข็งแหละสายยางนั้นนะ เวลาผมขยับเนาะ มันก็จะทิ่มแบบขอบปอดอะไรเงี้ย มันจะมีอาการเจ็บอยู่บางครั้ง แต่ที่ผมพยายามขยับตัวเรื่อยๆเนี่ย เพราะหมอเขาแนะนำว่าให้พยายามลองลุกบ้าง ลองขยับบ้างอะไรเงี้ยนะครับ พอถึงวันที่สามหรือที่สี่เนี่ย แต่น่าจะวันที่สี่มั้ง ผมก็ได้ย้ายห้องละ แล้วตอนที่ผมย้ายเนี่ยมันต้อง เขาต้องอุ้มผมไปอีกเตียงนึงนะ เตียงเข็นนะ ผมก็บอกเขาเลยว่า เออ ผมขอลองลุกเองได้ไหม สรุปผมลุกได้ว่ะ คือผมพยายามฝืนลุกเลยนะ เพราะว่าถ้าไม่ลุกเนี่ย มันจะเป็นแบบ กลัวมันจะอ่อนแอ เราจะทำตัวเหมือนอ่อนแอไม่ได้อะ แต่ลุกได้เดินแค่ได้ สองสามก้าวนะ ผมมึนหัวมากเลย แต่พอผมเข้าห้องพิเศษไปเนี่ย อาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรละ ช่วงนี้ก็จะกินข้าว ทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยได้แล้วครับ และแล้วก็ถึงตอนที่เอาสายปอดออก สายปอดเนี่ย ตอนแรกผมกลัวนะ เพราะตอนที่ผมอยู่ห้องรวมอ่ะ น้องเตียงข้างๆเนี่ย เขาดึงสายและถอดใหม่เนาะ ก็คือหมอต้องดึงและใส่ใหม่ น้องร้องดังมากเลย ผมก็โอ้ชิบหายละ ของกูจะเจ็บไหมเนี่ย ผมเกรงรอเลยนะ ตอนที่เขาจะดึงออก สรุปโล่งครับ ไม่ ไม่เจ็บไม่อะไรเลย แล้วก็ไม่ต้องเย็บไอ้รูตรงนั้นด้วยนะ พยาบาลบอกว่ามันจะหายของมันเอง ผมก็โอเค แล้วก็ที่รู้สึกได้ก็คือการบริการของห้องพิเศษเนี่ย กับห้องรวมอะแตกต่างกันพอสมควรเลย จากนั้นก็ถึงวันที่ผมจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วครับ สิ่งที่ผมกลัวอย่างสุดท้ายก็ถึง ก็คือการเอาแม็กออก ตอนเอาแม็กออกเนี่ย พยาบาลเขาจะมีอุปกรณ์ของเขานะครับ เป็นที่ดึงแม็กทางการแพทย์เลย แต่คือผมก็ยอมรับว่ากลัวมากๆ แต่พอดึงแล้วเนี่ย มันออกแนวจักกะจีอะครับ ไม่เจ็บเลยนะ อันนี้ไม่รู้คนอื่นที่เคยดึงเนี่ย เคยเป็นเนี่ย จะเจ็บไหม แต่ของผมมันไม่เจ็บนะ แล้วก็ที่ผมบอกตอนแรกอะว่าผมเคยสงสัยว่าคนที่เป็นแบบเนี้ย นาทีชีวิตสุดท้ายเนี่ยตอนเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเขาคิดยังไง คำตอบนะ คิดอะไรไม่ทัน คิดอยู่อย่างเดียวกูตายแน่นอน ในจังหวะนั้นผมว่ามันไม่มีใครคิดอะไรทันหรอกคิดแบบ คิดถึงพ่อแม่คิดไม่ทันนะ คิดจะหลบซ้ายหลบขวาเนี่ยคิดไม่ได้อยู่ละมันไม่ทันคิดอะไรหรอก และที่ผมมาเล่าเนี่ย ผมอยากให้เป็นประสบการณ์และอุทาหรณ์สำหรับทุกคน คนเราอ่ะก็อยากจะ อยากให้ใช้ชีวิตให้มีความสุขทำอะไรก็ทำให้ดีที่สุด อย่าประมาทกับชีวิต ชีวิตเราก็ไม่ใช่เรื่องเล่นนะมันไม่คุ้มกับการเอาชีวิตเราอะไปเสี่ยง ทำอะไรก็ควรทำให้รอบคอบถ้าน้องๆพี่ๆคนไหนเนี่ยชอบแบบ ประมาทขับรถไวๆขี่รถไวๆแข่งรถอย่างเงี้ย ถ้าเลิกหรือว่า ลดให้มันช้าลงได้ทำอะไรให้มันรอบคอบมากขึ้นก็ก็น่าจะดีนะครับ เพราะวันเนี้ยเราอาจจะรอดปลอดภัยไม่เป็นไร พรุ่งนี้มันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นนะ ก็สั้นๆคำเดียวนะครับ อย่าประมาท นะ สำหรับคนที่ฟังผมมาถึงตรงเนี้ยก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามาฟังประสบการณ์ของผม ใครมีประสบการณ์อะไรยังไงก็คอมเมนต์เล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังกันได้นะครับ แล้วก็รบกวนทุกคนเนี่ยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ผมด้วย ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ